ฮัลโหล
กราบนมัสการค่ะปู่
เบอร์นี่เบอร์หมายเลขเบอร์ใหม่บ่เนี่ย
มีหลายเบอร์ค่ะปู่เบอร์ที่ปู่โทรมาบ่ได้เติมเงินค่ะก็เลยเอาเบอร์นี้ที่มีเงินโทรมาจ้า
โอ้เลขนี่มัน เลขนี่ แล้วมันไอ้ที่ให้ไปมันไอ้นั่นก็718บ่
ปู่ให้ไว้ตอนต้นงวดเนาะสามตัวสองหางมี718กับ719ค่ะปู่
เออน่ะสามตัว อันนี้สองตัวล่างเนี่ย มันหลายมือก็ลืมแล้วก็ได้
<laughs> สองตัวล่างนะคะ มี3993 4994แต่ว่าปู่บอกว่าให้เล่นบนล่างอะค่ะ
เอาวันนี้บันนี้เด้อ เลขกัน3993นี่ เป็นโค้งสุดท้ายซะเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะปู่มื้อนี้วันที่30แล้ว
3993นี่ ให้เน้นเป็นล่างเด้อ
เน้นล่างอย่างเดียวใช่ไหมคะ
3993นี่ สำหรับ4994นี่มันก็ขึ้นอยู่กับFC ทั้งหลายทั้งปวงที่เพิ่นสิพิจารณานั่นเด้อ โดยส่วนตัวพระอาจารย์ก็มักตัวนี้มัก3993เนี่ย
ตัวที่ชอบที่สุดคือ3993แม่นบ่จ้า
ที่ชอบที่สุดคือ3993มานี่นะ มันสิมาเสริมอีกอะ เลขนี่มัน ย่านแต่มันไปถือเลขอันหลายๆสำนักนะเลข ไอ้8008นี่80นี่81นี่นั่น เลขนะ
81
8081
อ๋อ ปู่จะมาเพิ่มบ่ค่ะบาดนี้
นั่นน่ะ8 80กับ81
ที่แรก
สำคัญ
ปู่ ที่แรกที่ตอนต่องวดปู่ให้ไว้แล้วมี18แล้วค่ะ
เออน่ะมี18บาทนี่ พระอาจารย์ก็ยัน มันยันมันเป็นศูนย์น่ะมัน
ค่ะ
คือจะในนิมิตเมื่อคืนมัน เสียง มากล้องเขาในหูมันก็เป็นเทวดามัน อยู่บ่ไกลกันเด้อยาคู่เพิ่นเว้าสิ
ค่ะ
เพิ่นว่าอยู่บ่ไกลกันอยู่ใกล้ๆกันน่ะมัน งวดที่แล้วมันออกหยังบน07แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่เสียงเทวดาเพิ่นว่าเพิ่นคุยกันเพิ่น ก็ออก เพิ่นว่าจังซี่อยู่บ่ไกลกันดอกยาคู่อะ จักเพิ่นเว้านำไผตัวเพิ่นได้ยินน่ะได้ยินในฝันในนิมิตน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยมันคันอยู่บ่ไกลกัน ก็ฟ้าวโทรมาเนี่ยมันเอาอยากให้เอาเป็น8008เลยนะ
เพิ่ม8008นะคะ
เออนะเพิ่ม8008คำว่าอยู่บ่ไกลกันเมื่อที่แล้วเมื่อ707แม่นบ่น้องเบล
แม่นค่ะ
อันนั้นน่ะ อันนี้ได้ยินในฝันในนิมิตฝันนะครับ อันเสียงนี่ชัดเจนเลยเพิ่นว่าอยู่บ่ไกลกันดอกเนี่ยคู่เพิ่นบอกสิ
อืม
เพิ่นว่าจังซี่น่ะ ก็เลย ก็ตื่นขึ้นมามันก็ดีใจอยู่ด้วยกัน ว่าจะสันเขาสันนั่นแล้วก็เลยเฝ้าโทรมานะ เพิ่มตัวนี้ล่ะ
เพิ่มอีก
0880น่ะ
เม็ดเดียวคือ 0880 แล้วก็ ปู่บอกว่าเสียงก้องเทวดาบอกอยู่ในหูว่าอยู่บ่ไกลกันดอก ก็เลยคิดว่างวดก่อนออก 07 งวดนี้มันมาใกล้ก็คือ 08 แม่นบ่ค่ะ
คือ 08
แล้วก็ล่างออก 92 เลขมาใกล้ๆก็ต้อง 93 แม่นบ่ค่ะ ปู่ก็เลยมาเน้นอีก
เออมันเน้นให้ 9339 นั่นอัน
ค่ะ
49 ก็ให้ FC ของน้องเบลทั้งหลายเนี่ยเพิ่นให้เพิ่นพิจารณาเอาหรอกนะเด้อ
พิจารณาเอาเด้อเล่นบนเล่นล่างเอาก็แล้วแต่ความชอบเนาะปู่
นั่นแหละ
ก็กันไว้นำแน่ก็ได้เนาะ
เสียงนี่นะสำคัญเด้ อยู่บ่ไกลมันสิอยู่บ่ไกลกันดอกเนี่ยคู่นั่นนั่นน่ะ เสียงเขาแว่วเลยในนิมิตฝันในฝันน่ะ
ค่ะ
อยู่บ่ไกลกัน อยู่บ่ไกลกันดอกเนี่ยคู่เพิ่นบอกจัง เอ้า อาจารย์แล้วมันเอ้างวดที่แล้วมันก็07หรือถ้าหากเด้อคันผู้ FC ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นมีทุนเนี่ยพระอาจารย์ว่าเพิ่นสิถือเลขคันทุนหลายเขาว่าเพื่อผู้มีทุนแล้วลงทุนหลายก็ มันก็จะมี06น่ะมันคุ้มไอ้ว่าเฮาเอากันไว้เอาดักไว้แม่นบ่ อันนี้พูดถึงว่าผู้มีทุน แต่พระอาจารย์ก็บ่กำลังจะเอาเดินหน้านะสิบ่เอาถอยหลัง อันนี้เคล็ดตามที่เคล็ดพระอาจารย์ก็นึงก็ได้สูตรโบราณของเขมรที่เอามาเนี่ยนะ มีงวดที่สองอะไรนี่งวดก่อนเอามาก็มันเข้า07น่ะ
ค่ะ
สูตรนี่นะ เอาตามหลักสูตรที่ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษเพิ่นไว้ให้นะ คนเฮากันเฮ็ดหยังนั่น คิดหยังต้องคิดเดินหน้าแม่นบ่น้องเบล
ปู่ก็เลยว่า
ถ้าคิดถอยหลังก็คือถอยหลัง
ปู่ก็เลยให้08บ่ให้06คันให้06ไปก็จะว่าหลายอีกเนาะค่ะปู่บ่มีทุน
เออนั่นล่ะเอาเดินหน้าเลยเอาเดินหน้าเลย
เอาขึ้น
0880น่ะ
งวด
ชอบเป็นการส่วนตัวเลย
แล้วงวดก่อนน่ะ ปู่มั่นใจศูนย์มาล้าน%เลย งวดนี้ปู่มั่นใจคือเก่าบ่ค่ะ
คือเก่าน่ะคือเก่าเพราะมัน กับหนึ่งเสียงเมื่อคืนเนี่ยเสียงเทวดาเพิ่นว่ามันอยู่บ่ไกลกันดอกยาคู่เพิ่นว่าเว้าเสียงม่วนๆเด้เสียงนิ่มในหูนี่บ่คือคนเฮาเว้าเด้
ตัววิ่ง
เสียงอ่อน
ปู่ตัววิ่งปู่ให้9ให้1ให้8มานี่ ปู่เน้นให้บ่ ว่าเน้นตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
ไอ้ที่หายไปกันนั่นน่ะ1881น่ะ
ไอ้ตัว
718 719 น่ะ
ตัววิ่งไหมค่ะ ปู่มักตัวใดที่สุด 9 1 แล้วก็
ตัววิ่งก็ 9 นี่ฮะ วิ่งลงล่างอะ
อ๋อ
บนก็วิ่ง 1 กับ 8 อะนะ
อ๋อ 9 นี่เน้นล่างเนาะ 1 กับ 8 นี่เน้นบนเนาะค่ะ
เป็นเลขวิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ย เด่นวิ่งเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ยังดีใจก็ได้ยินเสียงเมื่อคืนนี่ คำว่าอยู่บ่ไกลกันดอกยาคูนี่นะ เพิ่นเว้าจั่งซี้ แม่นบ่
ค่ะ
หลังจากพระอาจารย์ได้ภาวนา นั่งเจริญภาวนาไปแล้วก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าเกือบ 4 ทุ่มก็เลยนอนไปจำวัดไป ประมาณตี 1 นี่แหละ เว้าสู่ฟัง เสียงมันก็ก้องเข้ามาในหูเลย เสียงนี่มันที่ว่าเป็นเสียงเทวดา เสียงบ่คือคนเฮาอะ เสียงนิ่ม ฟังแล้วมันเบาหูนิ่มหูนะ ม่วน ว่าง่ายๆ น่ะมัน
เสียงม่วน เสียงสุขุมแม่นบ่ปู่
เสียงอ่อน เสียงนิ่ม เสียงนวลน่ะนะ
ค่ะ
บ่คือว่าไอ้คนเฮาธรรมดาเว้ากันน่ะนะ อ้าว อันนี้พระอาจารย์ก็เลยมาคิดบวกกับสูตรนี่ล่ะ เท่าที่ได้สูตรมา เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะ เพิ่นว่าคัน ในเมื่อคนเฮามัน ไผก็ตาม คันเฮาได้ตั้งใจสิเฮ็ดหยัง ทำธุรกิจหยังก็ เฮาคิดเพื่อวางแผนเดินหน้า ถ้าเดินแล้วก็เดินเลยแล้วอะ ก็เลยกลับมาบวกกับความเว้าเพิ่นเสียงเมื่อคืนนี่ ว่าอยู่บ่ไกลกันดอกยาคูนี่ คำนี้
แต่ว่าปู่ แต่ว่า 0880 นี่น่าจะซื้อบ่ได้แล้วมั้งค่ะปู่
นี่นะ ที่เป็นปัญหาตรงนี้
ค่ะ ดังอยู่ค่ะปู่ ดัง ดังคักมาแรง
เฮ็ดจั่งใดล่ะเอง <laughs> เอาจั่งใดก็คันออกมากับเอฟซีของน้องเบลก็สิให้เป็นผู้มีโชคมีลาภนะ จั่งใดใดก็ได้ มันถ้าเข้าเลยก็ถือว่าเป็นงวดที่สองแล้วน้องเบล
แม่น งวดที่ผ่านมาก็ 0770 วิ่ง 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ แตกโป่งเลยค่ะ
นั่นน่ะ วันนี้รอบนี้นะ อาจารย์นั้นมันมีความมั่นใจนะ มันสิได้ทั้งล่างทั้งบนเด้นี่
มั่นใจเข้าบนล่างเลย
ฝันก็ดีเมื่อคืนเนี่ย เว้า อันนี้เว้าความฝันให้ฟังเนาะ นี่ หลังจากนั้นก็มันงูตัวบางใหญ่ มันย่างไปแล้วมันงูตัวบางใหญ่ งูมันสิโดดมันงับขางับตีนพระอาจารย์นะ ก็เลยทก มันบอก ตกใจเลยทกขาหนี งูมันโดดมาใส่น่ะ ตื่นเลย นี่คือเบิ่งเนี่ย งูตัวบางใหญ่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้น่ะ อันเว้าแล้วก็ยังตกใจอยู่ ตกใจดีใจนะ กับเสียงเมื่อคืนนี่น่ะ โชคใหญ่เด้น้องเบล
จ้า ปู่สรุปตัวเลขปู่เนาะ
เอาสรุปเลย สรุปเลย อ่ะท่าน
สรุปตัวเลขของหลวงปู่ภาวนานะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง วิ่งบน 1 กับ 8 วิ่งล่าง 9 แม่นบ่จ้า สามตัวบนนะคะ 718 719
แม่น
สองตัวนะคะ ก็คือให้ตัดเล่นจากที่ไอ้สามตัวนี้เลย มี 71 78 79 19 18 แล้วก็ปู่มาเพิ่มหนึ่งหางคือ 08 นะคะ ในมื้อนี้
อันน่ะ
ส่วนล่างนะคะ ล่างปู่มาเน้นย้ำๆให้เลยนะคะ 3993 เน้นล่างอย่างเดียว แล้วก็อีกค่ะ ค่ะปู่
แต่ 0880 ก็เอาลงล่างนะเว้ยน้องเบลเนี่ย
กันบนล่างนำเนาะค่ะ
กันบนล่างเลย 0880 นี่
ผู้เพิ่นเล่นเพิ่นก็คงจะพลิกแพลงเล่นของเพิ่นเองอยู่เนาะ เฮาเล่นเฮาก็ต้องไปกลับบนล่างนำเนาะจ้ะปู่
เอาจังได๋ได้ก็เป็น ถือว่า เอา รอบนี้ก็บุญญาวาสนาบารมีทั้งพระอาจารย์ที่เจริญศีลภาวนาอยู่นี่ก็สิเอาน้องเบลเป็นสะพานบุญให้เด้อ ในอนาคตต่อไปเพื่อพุทธศาสนาเพื่อสังคมนี่แหละ เอาเนาะ
จ้าปู่
จังได๋ก็น้อง ครอบครัวน้องเบลก็ให้เป็นผู้เจริญในหน้าที่การงาน ประกอบธุรกิจก็ให้มันสมความปรารถนา ให้มันได้ตามวัตถุประสงค์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่สิ่งดีๆเด้อ
สาธุ
จิตใจร่าเริง ค่ะ ให้เป็นผู้มีจิตใจร่าเริง บันเทิงในธรรม เป็นผู้มีศีลอันงามแล้วดีแล้วเด้อ
สาธุ
เจริญพร
จ้า ปู่กราบนมัสการค่ะ